สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับฟ้างนะคะ รายการชื่อพีพีรพลขุมเพชรค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ เอส ที วี Shop นะครับ แต่เมื่อกี้ที่พูดไปก็คือน้องผมนั่นเองนะครับ <laughs> ก็วันนี้จะมาสอนสร้างสนามวิ่งนะครับ สนามวิ่งเนี่ยต้องก็ต้องมีไอ้พวกชุดอะไรพวกนี้ก่อนนะ ชุดกีฬากีฬาตรงนี้ <laughs> ไปเลย
ไม่
เดี๋ยวพี่สอนทำสกิน
เย่
กีฬาให้ อ่า ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้อันเก่า โอเคฟังเข้ามาเลย
อด
รอก่อน เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ ยังไงวะ ฟังอยู่ไหน เออหาพี่
นี่ สวยจุงเป็นสัตว์น้ำ
ว่างๆก็ดู YouTube พี่อยู่ในรายการพี่อะ
อืม
พี่พี่สอนทำในรายการไปแล้ว
เย่
นอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมา ทำสนามกันนะครับ เร็วหน่อยก็ได้
นอนบนหัว
โอเคนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เช้า อ้าว เวรแหละ อย่า แหละพี่เพื่อน พี่ทำเองฟังไม่ต้องไม่ต้อง อ่ะ ปิดแหละ โอเคนะครับ ก็ ต้องเชื่อเลยว่าสนามต้องใหญ่มาก แบบเป็นวนไปวนมาเลยทีเดียว
พี่ทำไม่ได้
ถ้าถามถามว่าจะสร้างตรงไหนก็
โอ้ทำไมท้องฟ้ามันของหนูมันมืดจังนะ
คง จะแทบไม่มีที่สร้าง พี่เป็นอย่างนั้น มันต้องมันจะออกมืดๆหน่อย
ว้าว sorry
เอ้ย จะไปวางเตียงทำไมมันปวน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย วางพี่ก่อน เดี๋ยวมันหก ป้าง วางพี่หน่อย มันหก ถือดีนะ ถือดีสองอันเลย อ๋อ มันหกนี่หว่านึกเป็นผง <laughs> โอเค น้องเอาเอาขนมมาให้กินนะ โอเค
น้อง ปีน อ๋อเกมหาย
สิ่งสิ่งที่เราจะสร้างเลยคือสนาม
วัดที่เกมหาย
จุด จุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าถามจะสร้างยังไง
โอเค
อ่า ก่อนแรกเลยคือ เราจะเอาไอ้นี่มานี่
ไหน
แบบนี้นะครับ
เอ้ไม้ ชุดขาว
อ่า ว่าไงน้องบี้
น้องบี้ใส่ชุดเกราะไว้น่ารัก
พี่บี้ชื่ออะไรวะ
บี้เดสกา
พี่บี้นะทุยไม่ใช่ <laughs> มันคนละอย่างเลย อ่า
เน็ตเน็ตเน็ต
เอ้ยฟ้าไม่ทำเองไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ เอาบล็อกดินวาง เอา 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 ฟ้า โอ้โห ทุบแล้วทุบมันออก โอ้ ปวดหัว โอเคนะครับ วางประมาณนี้ ที่วาง เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่
ไม่รู้ว่าเยอะอยู่ คนที่ดูก็ท่านผู้ชมก็นับกันเองกันผมไม่ได้นับนะครับ โอ้ยมันจะยากอะไรขนาดนั้น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้นับไปเลยนะหนึ่งสองสามสี่
โอ้ เอ้ยนับงั้นเลยเหรอ
ห้าหกเจ็ด
ไม่ใช่นับอย่างนั้น
แปด
ไม่ได้นับความยาวไอ้ตูดเอ้ย ปวดหัว โอ้โอ้โอ้ โอเค สักครู่นะครับอืม วางยังมาวางยังมา
เอ้ย
ฟางเอาดินปิดด้วยแล้วก็ทุบดินที่มันวางอยู่ด้วยนะ ดินเนี่ยเออ อ่าแหลกเลยนะฮะเออแหลกดีเออดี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  แหลกจังเลยเนี่ย
แม่สวย
โอเค จากนั้น จุดเริ่มต้นมันต้องเป็นแบบ เราจะรถหรูก็คงจะไม่ได้แต่ว่าแบบเขียนให้คนรู้เรื่องนะก็คือเขียนนี้ไปเลย อืม เอ่อ ตรงนี้เขียนว่า จุด มันป้ายมันอยู่ไหนเอาป้ายอยู่นี่ จุดตรงนี้ได้ไงเราอยู่ตรงนี้ ทุบออกอยู่ตรงนี้แต่ตอนแรกวางตรงนี้ไม่ใช่ โอเคเขียนไปครับจุดอ่า แล้วก็เริ่มจุดเริ่มต้นต้นต้องลงท้ายตรงนี้นะครับ อ่า เริ่มก็จะเอาไว้ตรงกลางไอ้ฟางหลบก่อนดิโอ้โห เริ่ม อ่าจุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้น
นี่ก็
เราก็จะ อ้ายปวดคอ
<laughs> แล้วก็จะไอ
อ่า เราก็จะมา กำหนด กำหนด จุดเส้นชัยกัน ถามว่าไกลไหมไกล มันต้องไกลไกล <laughs> มัน มันไกลเกินไปไหมฟังไปลากมาเลย
ลากอะไรวะ
เนี่ย สักครู่นะครับ โอ๊ย แหลกโอ๊ย ปิดนะ เห็นฟ้าทำเนี่ยเนี่ย
อยู่ตรงกลางตรงนี้
เนี่ยหนูเอาถือเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็
อืม
ลากลากตรงเนี้ยไปถึงไปถึงตรงพี่นู่นเลยอะโอเคอะ
อ๋ออ๋อ โอ้
เออ ลากก่อนช่วยพี่ลากก่อนเดี๋ยวพี่พี่จะลากฝั่งนู้นลากฝั่งนั้น ใช้เวลานานเหมือนกันนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกว่า ถ้าถามว่าอันนี้มี part ไหมต้องมีแน่นอนนะครับผมไม่มีคงไปไม่ได้นะ เพราะมันนานมากอะโหโคตรนานนะเริ่มใช้เวลาเยอะ
แล้วมันก็ใหญ่
มันไม่ได้ใหญ่มากมายหรอกเชื่อไปดิ การแข่งขันสุด พิโหด อันสุดพิโหด <laughs> การแข่งขันอันสุดโอ้ยแหลกแหลกแหลกอันพิโหด เจ็บคอ โอ้ยไกลเกิน หนทางอีกยาวไกล ไกล ไกล โอ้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  เอ้ยพี่ลืมวางจุดกำหนดว่ะ สักครู่นะครับผมขอวางจุดกำหนด อย่างนี้มันใกล้ อ่าแหลกดีโอเค ชื่นใจครับแหลกดีชื่น <laughs> แหลกดีชื่นใจโอเค โอเคโอเค วิ่งมาเป็นชัยอยู่ตรงนี้อ่าฟังเห็นบล็อกดินที่วางปะ อ่ะถ้ามึงนั่นเลย
โอเค อู้
ผมว่ามันมันก็ไม่น่านานนะ อะไร
ทำไมมันไม่ตรงเส้น พี่เกียวมองไม่ตรงเส้น
เออวางถึงถึงนู่นเลย เออวางนั้นแหละแล้วเขามาช่วยพี่ทางด้านนี้ด้วย วิ่ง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  สนามนี้ก็ดัดแปลงได้หลายอย่างครับเป็นสนามวิ่งสนาม อะไรวะแข่งเรืออะไรประมาณนี้ครับได้หลายอย่างเลย ถ้าทำเส้นกำหนดได้แล้วก็เส้นชัย
เสร็จแล้ว
อีกแค่ไม่กี่อัน นิดเดียว แหลกเลย โอเค โอเคอ่าถึงแล้วจะวางไว้ทำไมเราไม่ต้องวาง วางหมด คราวหน้าถามพี่ก่อนจะได้จะวางอะไร ไอ้ฟาง โอเคนะครับจากนั้นก็ ไอ้ไอ้นี่มันคืออะไร ฟังวางให้ถึงพี่ดิวางให้ถึงพี่ อ่ะเอ้ยจะทุบทำไมเรา เออโหไม่เห็นไม่เห็นจุดเริ่มต้นเลยเว้ย
ใช่เลย
ไกลเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับจากนั้นก็ วางไปแท่งๆผมบอกไปไอ้ที่เหมือนจุดเริ่มต้นนะครับ วางไปเลยครับโอ้ยมันจะยากแล้วนะเราวาย ปวดหัวเลยเออ
นะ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 
ฟางไปสายการบินเปล่า
บาย
สายการบิน
สายการบินตะวันตกเอเชีย
เกม สายการบินเกม เอส ที เอส V Shop เราจะไม่ตายเพียงลำพัง <laughs> ตกแล้วก็ตกด้วยกัน
โอ้ย
ตายแล้วก็ตายด้วยกัน
อะไร
โอเคพอ เลิกเล่นเลิกเล่น
โอ้ย
แปลกแปลกแปลกจัด โอเคนะครับ เราก็จุดชัยชนะแล้วกัน
บา ย
เขียนว่า จุด มันน้ำมันตุด <laughs> จุด
พี่แกจะเขียนตุดทำไม
พี่เขียนผิด
ตุด ตุดตุดเติมต้นตุดเริ่มต้น
ชัยชัยชนะ ชัย
ชนะ
ชัยโชไอชัยโชไอชัยโชไอชัย ชัยชนะอ่าจุดชัยชนะอ่าอ่า อืม
ใช่
แล้วก็ เราก็จะวางอะไรแถวนี้นิดนึงนะ จากนั้นมันก็จะยากอยู่ที่ว่าเสียวซอมบี้มันจะเกิดข้างใน เอ้ยฟ้าจะปิดทำไมเราโอ้โห พี่ทำฟางพี่ทำเอง ใส่ตรงนี้เข้าไป
ทำไมต้องใส่ตรงนั้นด้วย
ต้องรู้แล้วนะแต่เสร็จเดี๋ยวก็จะรู้มาว่าว่ามันจะสวยแค่ไหน จากนั้น ฟาง นี่แหละ คืองานหนัก
อืมทำไม
ติดไฟ
ว้าว ทำไม อ่ะ
ติดไฟ
ปิดทำไม
ติดไฟ ติดไฟให้หมด
โอ้ยน่าเบื่อ
ติดไฟตามไอ้เนี่ยแบบไอ้ฟาง
อุ้ย
ติดไฟทำจอดไป โอ้อีกนานไหม กว่าเราจะได้ สร้างเสร็จ อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะเสร็จ
ใกล้ บอก
อืม เฮ้ย
ใกล้แค่ไหน
ขำอะไรของมันเนี่ยครับ
กิน
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยไอ้นี่มาจากไหน ไอ้ฟางเป็นอะไร เป็นอะไรของหนู หนทางยาวไกลเยอะพี่
ใช่
แล้วมีคำสุภาษิตอย่างหนึ่งที่เราควรจะนับถือไว้ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความล้มเหลวอยู่ที่นั่น
เอ้ย
ไปแต่งสุภาษิตเขามั่วเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สามัคคีคือพังนะ ไม่ใช่พลังอะ สามัคคีคือพังนะ <laughs> เอามาจากใครเดี๋ยวพี่บูม โอ บี ซี ที วี อ๋อ ติดตามก็อยู่ ติดตามก็อยู่ ส่วนเมื่อก่อนดูพี่ขวัญนะ ฟังดูพี่ขวัญเนี่ย ฟังดูพี่ขวัญจ้า
ใช่เจอ พี่ขวัญ
ขวัญ ขวัญ
พี่ขวัญเขาชอบช็อกโกแลต
แดกขี้พี่บอกเงี้ย
มาก
พี่ขวัญแดกขี้แล้วพี่ ทำไมตรงนี้มันแปลกๆวะ เรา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 
พี่เกมไปก่อนหนูหรือหนูไปก่อนพี่เกม
หนูไว้ก่อนพี่ดิ
เยอะไหม
ไม่เยอะหรอก พี่อาจจะไปก่อนก็ได้ ปักไฟเพื่อความสว่างนะครับ ซอมบี้จะได้ไม่มีสิทธิ์เกิด อ่า แต่มัน มันอาจจะมีสิทธิ์เกิดแค่ข้างนอก มันจะได้ไม่รู้เราวิ่งแข่งกัน <laughs> เนี่ย เช่นน้องแก่เนี่ย อ่า รอ รอ รอสนามเสร็จเราจะได้มาดูนะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันใช่เวลามาเล่น ไอ้ฟางช่วยพี่ปักไฟด้วย
เอ้ย
ช่วยพี่ต่อ ช่วยพี่ต่อ พี่มัว พี่มัวแต่พูด พี่มัวแต่เล่น มัวแต่เล่น
เล่นจบ
เพื่อความสุข
ว้า ว้า
ติดไฟเสร็จ
ว้า
ไอ้ฟาง
ว้า
ลุก รีบทุบเลย รีบทุบเดี๋ยวนี้เลยไฟอ่ะ เอิ่ม แล้วพี่ก็ติดไฟแถวนี้ด้วย ตรงนี้ติดไม่ได้ ติดไม่ได้
บายหนูไม่อยากติด
เหลืองนุ๊ก <laughs> อีติด ไปไหน ติดฝั่งนู้นด้วยฝั่ง นู่นนะที่ฝั่งนู้น ติดแบบพี่อะติดข้างบนอะ อ่า ตรงนี้เราก็จะทำเป็น เป็นแบบเหมือน เหมือนตรงนู้นเลยนะครับ แค่มันจะยาวกว่า
ไม่รู้จะทำไปกันเพื่ออะไร
เพื่อความสุข
ว้าวชนะ
เป็นไรเนี่ย โอเคนะ ก็คงต้องจบอย่างนี้สำหรับวันนี้อย่าลืม
โอ้
กดไลค์
อะไร อ่ะ
กดไลค์
ยังทำไม่เสร็จเลย
ต่อคลิปหน้า
ไม่
ไอ้ฟาง
ไม่
ซับสไครบ์แล้วก็
ไม่
แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆ
ไม่ ไม่
ให้มาดูผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ไม่ต้องกดนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ